รายการกนกยกสยามสัญจรนะคะจากช่อง TOP News นะคะรายการนี้ได้เงินสนับสนุนไปถึง 4,800,000 บาทเกือบ5 ล้านบาทนะคะท่านประธาน มากเป็นอันดับต้นๆในรายงานฉบับนี้เลยนะคะ ดิฉันไม่ทราบว่าท่านที่สนับสนุนเงินให้ รายการนี้ทราบหรือไม่ว่าช่อง TOP News นี้มีการนำเสนอข่าวในแนวทางแบบไหน หรือว่าเพราะว่ากองทุนชอบ แนวทางแบบนี้นะคะก็เลยสนับสนุน ช่องนี้ ท่านประธานที่เคารพคะดิฉันรักชนกศรีนอกผู้แทนราษฎรจากชาวจอมทองบางบอนหนองแขมค่ะขอร่วมอภิปรายรายงานประจำปีของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ค่ะ โดยดิฉันมี3ประเด็นด้วยกันประเด็นแรกดิฉันต้องขอสนับสนุนท่านธัญธรนะคะว่า ในพรก.ฉบับนี้เนี่ยตามมาตรา 14 กำหนดเอาไว้ว่า บอร์ดบริหารนะคะหรือคณะกรรมการเนี่ย ประธานจะมาจากนายกรัฐมนตรีและรองประธานจะมาจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมโดยอีก7ตำแหน่ง ที่เป็นกรรมการจะมาจากปลัดแต่ละกระทรวงรวมถึงเลขาธิการกสทช.แค่ที่มาของกรรมการบริหารนะคะก็อดทำให้ตั้งคำถามไม่ได้ว่าแนวทางของกองทุนนี้จะถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อพัฒนาสื่อหรือควบคุมสื่อ และจะถูกเลือกปฏิบัติเฉพาะกับสื่อที่สนับสนุนหรือเอาไว้อวยรัฐบาลหรือไม่นะคะ กองทุนพัฒนาสื่อสร้างสรรค์จะสร้างสรรค์ได้อย่างไรถ้าคณะกรรมการหรือบอร์ดบริหารเนี่ยเป็นผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียสามารถให้คุณให้โทษและหาประโยชน์จากกองทุนนี้ได้ ประเด็นที่2ค่ะ ตัววัดประสิทธิภาพในโครงการที่อนุมัติไปแล้วนะคะดิฉันไม่เห็นในเล่มรายงานนี้ ต้องบอกว่ารายงานฉบับนี้นะคะอ่านง่ายมีโครงการที่หลากหลายแต่สิ่งที่ไม่มีคือตัววัดประสิทธิภาพนะคะดิฉันจะลองยกตัวอย่างโครงการและขออนุญาตตั้งคำถามไปด้วย โครงการที่ได้งบเกิน10ล้านบาทเช่นภาพยนตร์เรื่องพระร่วงนะคะพระราชาผู้ทรงธรรมได้งบประมาณ30ล้านบาท ละครส่งเสริมจิตอาสาและหน้าที่พลเมืองชุดใจอุทิศจิตอาสา เธอและฉันใต้ฟ้าผืนเดียวกันได้งบประมาณ14 ล้าน4แสนบาทนะคะเป็นเงินก้อนใหญ่แต่ดิฉัน ขออนุญาตถามนะคะว่าไม่สามารถ search เจอนะคะทั้งสองโครงการนี้ในอินเทอร์เน็ตได้ว่ามีความคืบหน้าโครงการไปเป็นอย่างไรแล้วบ้าง ดิฉันดีใจนะคะที่กองทุนเนี่ยมีการส่งเสริมอุตสาหกรรมภาพยนตร์และละคร ดิฉันมีโอกาสได้พูดคุยนะคะกับผู้กำกับและผู้เขียนบทมืออาชีพ เขาบอกว่าเป็นการยากมากนะคะที่จะได้รับ เงินสนับสนุนจากกองทุนนี้มีการสนับสนุนซึ่งเป็นตัวเลขที่น้อยและเงื่อนไขเยอะ บางท่านฝากดิฉันตั้งคำถามมาผ่านไปยังท่านประธานผ่านไปยังคณะกรรมการที่นั่งอยู่ว่า ถ้าไม่ใช่ภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาเพื่ออวยสถาบันหรือสนับสนุนในแนวทางเดียวกับรัฐบาลสืบทอดอำนาจจะมีโอกาสที่ได้งบเป็นกอบเป็นกำแบบนี้บ้างหรือไม่คะ เกณฑ์การสนับสนุนเนี่ยอาจจะมีแต่ยังถูกตั้งข้อสงสัยว่ามีการเลือกปฏิบัติกับบางโครงการบางคนแนวคิดบางแบบหรือไม่นะคะต่อมาค่ะมีหลายโครงการนะคะที่ได้งบประมาณสูงแต่ ไม่มีคนดูนะคะยกตัวอย่างเช่น The Winner Game พิชิตฝันได้เงินไป 3,600,000 บาทแต่มีผู้ชมออนไลน์ทั้งหมดนะคะ มีประมาณ20 EP รวมทุก EP เนี่ยมีคนชมแค่ 300,000 โครงการนักสืบสายรุ้งนะคะซีซั่น2ได้รับเงินสนับสนุน4ล้านบาท มีผู้ชมรวมกันนะคะทุก EP 200,000 ยอดวิวเท่านั้น โครงการผลิตครูดีสร้างคนดีค่ะ มีทั้งหมด12ตอนนะคะมีคนดูเพียง 130,000 คนเท่านั้น อีกหลายโครงการที่ดิฉันไปไล่เปิดดูมานะคะมีคลิปใน YouTube ให้เปิดดูได้ มีเงินสนับสนุนหลักล้านบาทแต่มีผู้ชมแค่หลักแสนเท่านั้นบางทีเป็นหลักหมื่นด้วยนะคะ เป็นการดีนะคะที่จะมีการสนับสนุนความหลากหลายของการสนับสนุนสื่อในทุกเพศทุกวัยทุกศาสนาทุกชาติพันธุ์ทุกความหลากหลายแต่ถ้า ทำโครงการแล้วไม่ติดตลาดบ้างเนี่ยมันไม่เป็นไรแต่ถ้าทำหลายๆโครงการแต่ว่าท่านไม่มีการวัดประสิทธิภาพเลยนะคะและยังดำเนินในแนวทางเดิมไม่มีการแก้ไขทำแล้วทำอยู่ทำต่อผลิตสื่อโดยไม่หวังผลว่าจะมีคนเสพหรือไม่ ดิฉันเกรงว่าประชาชนก็จะตั้งคำถามนะคะว่าเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือไม่นะคะ อีกรายการค่ะรายการกนกยกสยามสัญจรนะคะจากช่อง TOP News นะคะรายการนี้ได้เงินสนับสนุนไปถึง 4,800,000 บาทเกือบ5ล้านบาทนะคะท่านประธาน มากเป็นอันดับต้นๆในรายงานฉบับนี้เลยนะคะ ดิฉันไม่ทราบว่าท่านที่สนับสนุนเงินให้ รายการนี้ทราบหรือไม่ว่าช่อง TOP News นี้มีการนำเสนอข่าวในแนวทางแบบไหน หรือว่าเพราะว่ากองทุนชอบ แนวทางแบบนี้นะคะก็เลยสนับสนุน ช่องนี้ พอมาเห็นโครงการนี้ดิฉันถึงต้องตั้งคำถามแทนพ่อแม่พี่น้องประชาชนจำนวนมากค่ะว่าท่านมีเกณฑ์ในการคัดเลือกโครงการอย่างไรนะคะถึงจะให้เงินในการสนับสนุน ต้องบอกว่าบางโครงการที่ดีเนี่ยนะคะก็อยากให้ได้รับการสนับสนุนสนับสนุนแล้วสนับสนุนอยู่สนับสนุนต่อแต่บางโครงการที่รู้สึกว่าเป็นการตำน้ำพริกละลายแม่น้ำทิ้งงบไปเปล่าๆนะคะก็อยากจะให้มีการทบทวนหรือว่าอาจจะช่วยโปรโมทให้มันตรงกลุ่มมากขึ้นนะคะ ประเด็นที่3กองทุนนี้เนี่ยมีการ สนับสนุนนะคะงบประมาณที่เกี่ยวข้องกับการต่อต้านข่าวปลอมเป็นจำนวนมากซึ่งดิฉันก็เห็นดีเห็นงามนะคะกับการที่ ทำสื่อในการรณรงค์ในการต่อต้านข่าวปลอมแต่ที่ดิฉันอ่านแล้วนะคะดิฉันรู้สึกห่อเหี่ยวใจเพราะว่ารู้สึกว่ามันยังไม่มีการวัดผลยังไม่มีการประเมินประสิทธิภาพค่ะ เพราะว่านะคะ ขนาดในกลุ่มไลน์นะคะของข้าราชการจำนวนมาก ยังมีการส่งต่อข่าวปลอมกันอยู่เยอะมากๆเลยนะคะ เช่น พรรคก้าวไกลนะคะจะตัดบำนาญข้าราชการอันนี้ตอนดิฉันหาเสียงต้องตอบคำถามทุกวันนะคะ หรือในกลุ่มไลน์สวนะคะ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ควรที่จะมีวิจารณญาณมากกว่า อาชีพอื่นๆก็ยังมีการส่งต่อนะคะข่าวปลอมกันอยู่ว่า จะมีฐานทัพอเมริกาเข้ามาตั้งในไทยนะคะดิฉันก็อยากที่จะให้ท่านส่งเสริมโครงการนะคะต่อต้านข่าวปลอมในแอปพลิเคชัน LINE นะคะลองดูส่วนนี้สักนิดหนึ่งและดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าในอนาคตนะคะกองทุนจะมีความโปร่งใส นะคะและมีตัวชี้วัดที่มีประสิทธิภาพชัดเจนมากขึ้นในการวัดผลโครงการที่อนุมัติไปและดิฉันหวังนะคะเป็นอย่างยิ่งว่าในรายงานงบฉบับหน้าฉบับต่อไปนะคะท่านจะใส่เอาตัวชี้วัดประสิทธิภาพวัดประสิทธิผลลงไปแทนที่จะเป็นการใส่แค่ผลงานที่มีแต่รูปภาพเท่านั้น ขอบคุณค่ะ